ครับสวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนนะครับ วันนี้นะครับ Rak พาเที่ยวจะพามานะครับ เช็คราคานะครับ ไม้มงคลนะครับ นะครับ ที่ร้าน ที่สองนะครับ ถนนบุรีรัมย์นางรองนะครับ เลยบิ๊กซีมาสองร้อยเมตรนะครับ ร้านที่สองนะครับนะครับ นะครับมาชมนะครับนี่ครับ สินเอ่อ เคราฤาษีนะครับ อ่านี่เท่าไหร่ครับเจ๊
ค่ะ อันนี้เคราฤาษีเจ็ดสิบบาทจ้า
ครับเคราฤาษีสวยๆนะครับเจ็ดสิบบาทนะครับ
ค่ะ ค่ะค่ะ
เอ่อ
มีมีมีสามแบบนะคะ
ครับมีสามแบบนะครับ
อ๋อก็จะเป็น เป็นโอ่งเนาะ อ่ะ เป็นโอ่งนะคะ
ครับ
อันนี้โอ่งเนาะ เป็นตะกร้า
นะครับเป็นตะกร้านะครับ
ค่ะ เป็นอิฐเป็นลายอย่างเงี้ยค่ะ
นะครับ
ค่ะเจ็ดสิบบาทค่ะ
สวยงามครับหนึ่งอันนะครับเจ็ดสิบบาทนะครับ
ค่ะอันนี้ อันนี้นี่ขายดีค่ะ อันนี้สั่งมาหลายรอบแล้วค่ะ
ครับสั่งมาหลายรอบนะครับแม่ค้าบอกนะครับ
ใช่ใช่ ค่ะ
นะครับเคราฤาษีนะครับสวยงามครับ
เป็นไม้ฟอกอากาศนะคะ
เป็นไม้ฟอกอากาศนะครับ
ไม้ฟอกอากาศ ดูดฝุ่นอะไรได้นะคะ เอาไปวางแบบห้อยๆเรียงๆกันค่ะ จะสวยมากเลยค่ะ เจ็ดสิบบาทเท่านั้นค่ะ เจ็ดสิบบาทเนาะ
ครับผม
แล้วก็จะเป็น ตัวนี้
ครับผม
ค่ะ ลูกตีนเป็ดค่ะ อันนี้เขาเรียกลูกตีนเป็ด อันนี้ทิวแลนเซียนะคะ หน้าหนาวเขา จะเป็นสีชมพูค่ะ หน้าหนาวจะเป็น
เอาข้างบนกับข้างล่างไม่เหมือนกันนี่ข้างบน
ไม่เหมือนกันนะคะ อันนี้
อันนี้เคราฤาษี
เคราฤาษี นี่ลูกตีนเป็ด
โอ้
ค่ะนี่ลูกตีนเป็ด อันนี้ก็จะเป็น อ่า ทิวแลนเซีย
คิวเลนเซียนะครับ
ค่ะ หน้าหนาวเขาก็จะเป็นเปลี่ยนสีเป็นสีชมพูนะคะ
โอ้
ค่ะ สีชมพูค่ะ อันนี้ก็เจ็ดสิบบาทเหมือนกัน
ครับเจ็ดสิบบาทเหมือนกันนะครับนี่ครับ
ค่ะค่ะ สั่งได้นะคะ เพราะว่าแม่ค้าส่งออนไลน์อยู่ค่ะ ตอนนี้ค่ะ
กับสั่งได้นะครับ
จ้ะเจ็ดสิบบาทนะคะ
อืมเจ็ดสิบบาทนะครับ
อ่าส่ง คิด คิดค่าส่งเนาะเจ็ดสิบบาทบวกสิบนะคะ
ครับเจ็ดสิบบาทบวกสิบนะครับ
ค่ะ
ครับ
ดูอะไรอีกไหมคะ
นะครับถ้าใครสนใจก็นี่ครับ เบอร์โทรนะครับบอกเลยครับ
อ่า เบอร์โทรนะคะ ศูนย์ แปด หนึ่ง ศูนย์ เจ็ด หนึ่ง หก ห้า แปด สี่ ค่ะ หรือว่ามาชมที่ร้านก็ได้นะคะ เดี๋ยวลดให้ อ่า ร้านเรา อ่า อยู่ที่ร้านที่สองนะคะ ชื่อตลาดต้นไม้สนุกปลูกนะคะ เลยบิ๊กซีมาสองร้อยเมตร นะคะ ก่อนถึงแมคโครอะค่ะ มันจะมีเป็นตลาดต้นไม้เนาะ มีหลายร้าน มีให้เลือก ชมเยอะแยะมากมายค่ะ แต่ถ้าใครผ่านไปผ่านมาก็แวะมาชมได้ มี มีหลายร้านนะคะ ค่ะ
ครับผม
ค่ะ แล้วก็เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนำเสนอเป็นพวก
แล้วก็จะนี่ครับจะมาชมนะครับ
ค่ะ สับปะรดสีเนาะ
สับปะรดสีนะครับ
ค่ะ
นี่ครับ
มันมีหลายชื่อแหละ แต่ว่าอ่ะจำไม่ได้ว่ามันมีชื่ออะไรบ้าง
นี่ครับ หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับนี่ครับสับปะรดสีนะครับ
อันนี้ที่ขายดีจะเป็นตัวนี้เนาะ ชมพู
อืมสีชมพูนะครับ
ร้อยห้าสิบบาทเหมือนกัน
ร้อยห้าสิบบาทเหมือนกันนะครับ
ใช่ เพราะว่าอันนี้มันมันมันเหลือน้อยแล้ว
อืม
นี่เหลือกระถางเดียว
ครับผม
ร้อยห้าสิบอันนี้ก็ร้อยห้าสิบนะคะ
ครับผมสับปะรดสีนะครับ
ค่ะอันนี้ค่ะเลี้ยงง่ายตายยากค่ะ
อืม
ชอบเขาจะชอบกาบมะพร้าวนะคะ แต่ไม่ชอบดิน เลี้ยงอ่าเป็นพวกไม้แดดลำไรค่ะ
โอ้ครับผม
เลี้ยงลำไรนะคะ
นี่ครับมันมีอันนี้สี
สีส้มเนาะ
สีส้มนะครับนี่ครับโอ้
ค่ะ
สวยงามมากครับนี่ครับอันนี้สี
ก็จะเป็นชมพู
อันนี้ชมพูนะครับเนาะ
ค่ะลายชมพู
แล้วก็อันนี้สีออกเอ่อ
อ๋อม่วงแดงอ่ะ
ออกม่วงแดงนะครับ
ม่วงแดงๆเนาะอันนี้ก็จะใหญ่หน่อยนี่ก็จะอยู่ที่สามร้อยห้าสิบ
อืม
อันนี้เลี้ยงมาประมาณนั้นนี่ก็ ปีหกเดือนนะคะ
ครับปีหกเดือนนะครับนี่ครับ
ใช่อันนี้จะเป็นอยู่ที่ปีหกเดือนเพราะฟอร์มฟอร์มเขาแบบใหญ่แล้วค่ะ
โอ้สีชมพูสวยงามนะครับ สามร้อยห้าสิบใช่ไหมครับ
ใช่ใช่สามร้อยห้าสิบแต่มันมีชื่ออยู่นะคะแต่ว่าจำจำชื่อไม่ได้ว่าแต่ละชื่อมันมันชื่ออะไรบ้าง
อืม ครับผม
ค่ะแต่เป็นตระกูลสับปะรดสีนี่แหละค่ะ
ครับก็สับปะรดสีนะครับจำง่ายๆครับ ครับนะครับ
แล้วก็จะเป็น
โอ้
อันนี้เสือโคร่ง
อันนี้เสือโคร่งอืม
ค่ะ อันนี้แจกันเงิน
อะไรนะครับ
แจกันเงินค่ะ
แจกันเงินนะครับโอ
ค่ะแจกันเงิน้ ค่ะ
สวยงามมากครับโอ้
จะหมดแล้วค่ะนี้มันก็เลยมา ช่วงนี้พายุเข้าเนาะ
อันอันอันนี้แล้วครับ
อันนี้ก็สับปะรดสีแต่ไม่รู้ชื่อค่ะ
อ๋อ
ไม่รู้ชื่อ
นะครับสับปะรดสีนะครับ
ดอกดอกเขาจะอยู่ได้หกเดือนนะคะ อันนี้ก็เพิ่งเพิ่งแทงดอกเขาออกมา จะมีดอกใส่แบบใส่กระถางน่ารักน่ารัก
ครับผมครับผมโอ้สวยงามมากครับ
ดอก นี่ม้าลาย
อันนี้ม้าลายนะครับอืม
ค่ะม้าลายเหลือต้นเดียว ม้าลาย เดี๋ยวเทน้ำออกก่อน
เหลือต้นเดียวนะครับม้าลายนะครับโอ้
นี่คือม้าลาย
ร้อยห้าสิบเหมือนกันใช่ไหมครับ
ใช่อ่าไม่อันนี้สองร้อยห้าสิบค่ะ
อ๋อม้าลายสองร้อยห้าสิบนะครับ
ค่ะในเน็ตก็ยังขายเจ็ดร้อยเลยเนาะพวกตามเพจตามอะไรเงี้ย
อืม ม้าลายอืม
บางร้านเจ็ดร้อยก็มี ค่ะมันจะราคาใน
อันนี้ก็สองร้อยห้าสิบเหมือนกัน
อันนี้ร้อยแปดสิบ
โอ้ร้อยแปดสิบ อืม
เป็นสับปะรดเขาเรียกว่าไฮบริดมันไม่มีชื่อ
ครับถ้าสนใจก็เข้ามาชมนะครับก็ได้นะครับในร้านนะครับโอ้โห ไม้มงคลเยอะแยะมากมายเลยครับนะครับ
ค่ะมีมีส่งออนไลน์ด้วยเนาะ
มีส่งออนไลน์ด้วยนะครับก็
เดี๋ยวก็เดี๋ยวอ่า เอาเบอร์โทร ขึ้นไหมเนาะเผื่อแบบมีท่านใดสนใจนะคะ
ครับผมครับผม
ค่ะ ก็จะมีเป็นพวกสุขสมใจปอง
ครับมีเยอะแล้วครับสุขสมใจปองนะครับ
สมใจปอง
ครับผม
ก็มี Pink Princess
ครับผม
ค่ะ Pink Princess ตัวนี้เนาะตัวนี้สามร้อยห้าสิบค่ะ Pink Princess
สามร้อยห้าสิบนะครับ
มีสองกระถาง Pink Princess ค่ะ อันนี้สุขสมใจปองแดงแดงนะ อันนี้ก็สองร้อยเก้าสิบค่ะ
สองร้อยเก้าสิบนะครับ สุขสมใจปองนะครับ
ค่ะ ใช่ใช่ค่ะ สนใจก็แวะมาชมได้นะคะ
นี่ครับ
ค่ะ ค่ะ
ครับนี่ครับ ก็วันนี้ต้องขอขอบคุณแม่ค้ามากนะครับ
ยินดีค่ะ
ครับ ขอบคุณมากครับ
ค่ะ สวัสดีนะคะ
สวัสดีครับ